ธรรมสาธุสวัสดีครับ วันนี้วันพระครับ ผมอยู่ที่ วัดดวนสุทธิมงคลครับ ตอนนี้ อยู่ที่วัดบ้านดวนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านดวนครับ ดวนสุทธิมงคลครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับ ไม่มีคนมา คนมายังไม่เยอะเลยครับ วันนี้เป็นวันพระครับ ตอนนี้กำลังเขียนจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติอยู่ครับ ช่างกำลังกำลังเขียนอยู่ครับ ยังไม่เสร็จดีครับ ตอนนี้เป็นพระประธานครับ ผมจะใส่บาตรก่อนครับตอนนี้ สาธุครับธรรมะสาธุสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขครับครับ สาธุสาธุสาธุครับ